สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ในแอป แอปแต่งเสียงเพลงนะครับ มันเป็นแอป Piano ครับ แอป Piano keyboard Play Music ครับ แอปนี้มันเป็นแอปแต่งเสียงเพลงครับ แต่งเพลงด้วย Piano แต่งเพลงด้วยแซกโซโฟน แต่งเพลงด้วยเสียงกีตาร์อะไรแบบนี้ครับ แอปนี้ผมโหลดมาจาก Play Store เมื่อ เมื่อเมื่อเมื่อวานนะครับ เมื่อวานตอนดึกๆไอแอปนี้มันอยู่ใน Play Store มันจะชื่อว่า Piano Keyboard Play Music อะครับ คือในใน Google Play Store เนี่ยมันมีให้โหลดนี่อยู่หลายแอปเลยครับ มันจะเป็นเกี่ยวกับแอป Piano แอปไออิเล็กโทนอะไรแบบนี้ครับ แอป Piano อิเล็กโทนใน Google Play Store มันก็มีให้โหลดอยู่หลายแอปนะครับ มันก็ในตัวแอปแต่ละแอปมันก็มีลูกเล่นแตกต่างกันไป มันก็มีทั้งโหลดฟรี โหลดฟรีเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปเสียไปเสียเงินในตัวในตัวแอปอะครับ ในตัวแอปว่าถ้าเราเสียตัวเงินใช่ไหมมันก็จะมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยครับ แต่ถ้าแต่ถ้าโหลดแอปไอ Piano ไอแอปแต่งเสียงดนตรี ก็ถ้าถ้าเล่นแบบฟรีๆมันก็ลูกเล่นมันก็จะน้อยอะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะมามาเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ แอปเกี่ยวกับ Piano อะไรอิเล็กโทนอะไรแบบนี้ครับ คือแอปนี้นี่เราสามารถแบบว่าแต่งเสียงดนตรีเองได้ครับ อย่างสมมุติว่าอย่างถ้าเกิดว่า คุณผู้ชมชอบเพลงลูกทุ่งหรือว่าเพลงสตริงเพลงไหนใช่ไหม คุณผู้ชมก็ลองลองแกะลองแกะตัวโน้ตแบบเสียงสูง เสียงกลาง เสียงต่ำแบบว่า โดยใช้แอปนี้ช่วยได้ครับ ยกตัวอย่างถ้าเพลงสตริงคุณผู้ชมชอบเพลงของเพลงของใครเดีย เพลงของ Big Ass Big Ass ก็จะมีเพลงอะไรอะเพลงอะไรนะ ไม่เอาดีกว่า เอาเอา Potato ดีกว่าครับ เอาเอาปั๊บเอาปั๊บ Potato ดีกว่า ก็ถ้าคุณผู้ชมแบบชอบวงปั๊บชอบวง Potato ใช่ไหม คุณผู้ชมก็อย่างอย่างคุณผู้ชมชอบเพลงไอ้รักแท้ดูแลไม่ได้ คุณผู้ชมก็สามารถแบบว่าเล่นแบบว่าแกะแกะเนื้อเพลง แกะดนตรีในในแอปเนี้ยได้ครับ แกะช่วงทำนอง แกะจังหวะในในในแอป Piano นี้ได้ แบบว่ายังไงอะแบบว่าตีคอร์ดครับ ตีคอร์ดแบบว่าเอาเอาดนตรีจากเพลงรักแท้ดูแลไม่ได้ของวง Potato มา โดยที่คุณผู้ชมใช้ใช้แอปนี้แบบว่าบรรเลงเสียงดนตรีจาก Piano เนี่ยครับ มันก็มีทั้งเสียงต่ำเสียงกลางเสียงสูงนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถแบบว่าใช้ตัวโน้ตในแอป Piano นี้ได้ คือถ้าคนที่ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเสียงดนตรีเนี่ย แบบว่าถ้ามาแต่ง มาแต่งดนตรีในแอปนี้นี่แบบมันจะแต่งค่อนข้างยากนะครับ จะใช้เวลาค่อนข้างนาน ถ้า สำหรับใครสำหรับใครที่แบบว่าไม่ไม่มีความรู้เรื่องอะไรดนตรี เกี่ยวกับตัวโน้ตเลยก็ถ้าจะแต่งเพลงสักเพลงหนึ่งหรือว่าเอาเพลงของคนอื่นมาแต่งอะไรแบบเนี้ย มันก็จะคุณผู้ชมก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อยครับ แต่ถ้าใครที่มันมีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง เรื่องเสียงดนตรีเรื่องตัวโน้ตอะไรแบบเนี้ย คุณผู้ชมก็จะแต่งเพลงนี้ค่อนข้างง่ายอยู่ครับ โดยใช้แอปนี้อะไรแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนนะครับ เนี่ยครับนะครับคุณผู้ชมมันก็ประมาณเนี้ยครับ และอย่างในตัวแอปนี้นี่มันจะ มันจะมีเพลงแบบว่า เพลงมาให้เราแล้วครับ แบบว่าเดี๋ยวผมจะกด กดเข้าไปให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ มันจะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยครับ ไอ้ตรง ไอ้ตรงที่มันมีภาษาอังกฤษเขียนว่า Happy Birthday นะครับ ถ้าผมกดเข้าไปมันก็จะมีเพลงแบบตัวอย่าง มาให้ผมเลือกอะไรแบบนี้ครับ เนี่ยครับผมกดเข้ามาแล้วไอ้ตรง Happy Birthday มันก็จะมีเพลงหลายๆเพลงให้เราได้เลือก เป็นตัวอย่างอะไรแบบนี้ครับ ถ้าอย่างเราเราจะแบบว่า จะเริ่ม เริ่มเล่นแบบดนตรีแบบ แต่งแต่งเสียงดนตรีแบบจริงจังใช่ไหม คุณผู้ชมก็ฟังตัวอย่างเพลง ก่อนที่คุณผู้ชมจะแต่งเพลงสักเพลงหนึ่งอ่ะ คุณผู้ชมก็ต้องลองเล่น เล่นคีย์เสียง คีย์โน้ตอะไรตาม ตามเพลงแต่ละเพลงในตัวอย่างนี้ ที่มันขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปตรงเพลง Happy Birthday กันนะครับ พอผมกดเข้าไปแล้วมันไอเพลงมันก็จะเริ่มเล่นแล้วมันก็จะมี มันก็ไอตรง ไอตรงแป้น Piano ครับ ไอตรงแป้น Piano มันก็จะมีโชว์ให้เราแบบว่าเออเพลงนี้ไม่ต้องใช้โน้ต ตรงแป้นนี้นะ อะไรแบบนี้ครับ เนี่ยครับผมกด play ผมกด play ตรงปุ่มวงกลมสีแดงครับ มันก็จะเล่นประมาณนี้ครับคุณผู้ชม เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะกด เดี๋ยวผมจะกดให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะกดตรงปุ่ม ไอ้วงกลมสีแดงนะครับ ไอ้ปุ่มเพย์ พอผมกดเพย์แล้วเพลงเพลงตัวอย่างมันก็จะ มันก็จะเล่นโชว์ให้คุณผู้ชมได้ดูครับ แล้วมันก็จะแสดงไอ้ ตัวแสดงแบบว่าเสียง เสียงตัวโน้ตเสียง ต่ำเสียงกลางเสียงสูง ให้คุณผู้ชมได้ดูตรงไอ้แป้น แป้นไอ้ Piano เนี่ยครับ คุณผู้ชมก็สามารถแบบว่า แบบว่าใช้อะไรแอปบันทึก อัดวิดีโอหน้าจอช่วยก็ พอพอคุณผู้ชม พอเพลง Happy Birthday เล่นแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมก็อัดคลิปวิดีโอครับ อัดคลิปวิดีโอแล้วคุณผู้ชมก็สังเกตไอ้ตรง ไอ้ตรงแป้นไอ้ Piano นะครับ ว่าไอ้เพลง Happy Birthday เนี่ยมันใช้ มันใช้แป้นช่องไหนบ้างอะไรแบบนี้ครับแล้วถ้าคุณผู้ชมว่างๆ คุณผู้ชมก็สามารถแบบว่า แบบว่าจดแบบฟังฟังฟังบ่อยๆครับ ฟังเพลง Happy Birthday บ่อยๆ คุณผู้ชมก็ แล้วก็ลองลองกดไอ้ตรงแป้น Piano ตามเพลงนี้ได้เลยครับ เพลงนี้ก็ไม่ยาวจนเกินไปครับ เพลงก็ ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ คุณผู้ชมก็ถ้าคุณผู้ชมจะเล่นเพลง Happy Birthday จริงๆ ไอ้ตรง แอป Piano เนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันคุณผู้ชมไม่น่าจะใช้เวลานานนะ ถ้าคุณผู้ชมแบบว่าจริงจังกับมันนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเพลงแล้วนะ ไอ้ตรงปุ่มสีแดงๆเนี่ยครับ เนี่ยครับ มันก็จะประมาณนี้ครับ เพลง Happy Birthday มันก็ประมาณนี้เลย เพลงพอเพลงพอผมกดเพลงแล้วเพลงมันก็จะเล่นแล้วมันก็จะมี แล้วมันก็ ไอไอแบบว่าเสียงดนตรีมันก็จะ มันก็จะโชว์ โชว์แบบเสียงเสียงดนตรีตรงแป้นแป้นไอ Piano เนี่ยครับ แต่ละช่องให้เรา ให้ให้ผมแล้วก็คุณผู้ชมได้ได้ดูอะไรแบบนี้ครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะไป <coughs> เดี๋ยวผมจะไล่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 แบบให้คุณผู้ชมได้ดูทุกเพลงแล้วนะครับ อันนี้ Jingle Bell ครับ เพลงเพลง Jingle Bell เนี่ยครับคุณผู้ชมมันก็จะประมาณเนี่ยครับเพลงเพลงตัวอย่างเพลง Jingle Bell เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมได้ดูได้ฟังเพลงตัวอย่างอีกสามเพลงนะครับ พอหลังจากสามเพลงไปเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมไปดู อะไรลูกเล่นในแอป Piano นี้ เดี๋ยวผมจะเอาเพลงอะไรดีอะ เพลง Last Christ เพลง Last Christmas ครับ เพลง Last Christmas อันนี้เป็นเพลง Bad Style ครับ เป็นเพลง Bad Style เนี่ยครับคุณผู้ชมมันก็จะประมาณนี้เลยครับเพลงตัวอย่างครับ เพลงตัวอย่างแบบว่า ถ้าคุณผู้ชมโหลดแอปนี้มาเล่นใช่ไหมคุณผู้ชมก็สามารถแบบว่า แบบว่าเล่นเล่นตามเพลงตัวอย่างได้เลยครับแบบว่า ฝึกเล่นนะครับ ถ้าคุณผู้ชมโหลดแอปนี้มาใหม่ๆคุณผู้ชมก็สามารถฟังเพลงตัวอย่างแล้วก็คุณผู้ชมก็มาฝึกเล่นได้ครับ พอฝึกเล่นแบบคล่องๆแล้วคุณผู้ชมก็สามารถแต่งเสียงดนตรี แต่งเสียงดนตรีในแบบของคุณผู้ชมได้เลยครับ แต่ผมจะให้คุณผู้ชมไปดูไอ้ตรง ไอ้ตรงลูกศรเนี่ยครับลูกศรอันเดียวลูกศรสองอันเนี่ยครับมันจะมีอยู่สองฝั่งครับ ลูกศรอันเดียวลูกศรสองอันมันจะมีอยู่สองฝั่งก็คือกอครับกอแบบว่าเลื่อนคีย์โน้ตอะไรแบบนี้ครับ กอเลื่อนคีย์โน้ตแบบว่า ในแต่ละช่องของ Piano นะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ เนี่ยครับ ผมกดให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นตัวอย่างเสียงตัวโน้ตเสียงดนตรีใน ในช่องของ Piano เนี่ยมันก็จะเสียงประมาณนี้ครับ ถ้าผมเลื่อนลูกศรไปอีกเลื่อนลูกศรไปอีก เสียงมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆครับ พอผมเลื่อนผมเลื่อนลูกศรไปเรื่อยๆเรื่อยๆเสียงเสียงตัวโน้ตในแอปในช่องของ Piano เนี่ยมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยครับ มันมันสามารถเลื่อนได้ครับ เลื่อนเลื่อนแบบคีย์เสียง คุณผู้ชมสามารถแบบว่าเลือกคีย์เสียงของโน้ต Piano ได้ครับ ในแต่ละช่องของช่อง Piano เนี่ยครับ คุณผู้ชมแบบว่าอยากได้เสียงต่ำเสียงกลางเสียงสูง คุณผู้ชมก็สามารถเลือกแล้วก็ แล้วก็เริ่มเริ่มแบบว่าเล่นได้ครับ อันนี้เสียงเสียงตัวโน้ตในช่องของ Piano เนี่ยมันจะเริ่ม มันจะเริ่มอยู่ในเสียงตัวโน้ตช่องกลางครับ เสียงเสียงเสียงกลางครับ ถ้าผมเลื่อนไอ้ลูกศรเนี่ย ผมเลื่อนลูกศรมาอยู่ไอ้ตรงช่วงระหว่างกลาง มันก็จะเป็นพวกตัวโน้ตเสียงกลางครับ ไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไปอะไรแบบเนี้ย เสียงตัวโน้ตมันจะอยู่กลางๆครับ เสียง Piano นะครับ ในแต่ละช่อง เนี่ยครับไอ้สองช่องเนี้ยไอ้สองช่องเนี้ยมันอ้าวเดี๋ยวผมจะไปกดไอ้ตรงนั้นทำไมเนี่ยครับ เนี่ยครับไอ้สองช่องเนี้ยมันกำลังโอเคเลยครับ เสียงเสียงตัวโน้ตนี่มันกำลังโอเคเลยไม่ไม่ เสียงไม่ค่อยสูงจนเกินไป เสียงไม่ไม่ค่อยต่ำจนเกินไป เสียงกำลังดีครับ เสียงปานกลาง ถ้าคุณผู้ชมชอบเสียงปานตัวโน้ตปานกลางก็ คุณผู้ชมก็สามารถเลือกเลือก เลือกได้เลยครับ พอคุณผู้ชมเลือกได้แล้ว คุณผู้ชมก็สามารถแบบว่า แบบว่าแต่งเสียงดนตรีในแบบฉบับของคุณผู้ชมได้เลยครับ เนี่ยครับไอ ผมเลื่อนมาตรงแถบไอตรงเนี้ยมันเสียงมันกำลังดีเลยครับ ผมเลื่อนมาตรงแถบไอตรงแถบ Piano ไอตรงด้านบนนะครับ คือเสียงเสียงตัวโน้ตของ Piano มันมันกำลังดีเลยครับ แล้วก็ผมจะ แล้วผมจะให้คุณผู้ชมไอดูให้ให้ให้คุณผู้ชมสังเกตไอตรงเล็กอะครับ ไอตรงปุ่มปุ่มวงกลมสีแดงครับ ด้านซ้ายบนสุดของหน้าจอครับ ปุ่มเล็กนี่แบบ ถ้าเรากดเข้าไปใช่ไหม ถ้าอย่างคุณผู้ชม ถ้าอย่างคุณผู้ชมโหลดแอปนี้มาแล้ว แล้วก็ แล้วก็คุณผู้ชมก็เข้ามาอยู่ในหน้าแอป Piano เข้าคุณผู้ชมเข้ามาอยู่ในหน้าแอปแป้นพิมพ์ของ Piano เนี่ย คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมกดเข้าไปตรง ตรงเล็กอะครับ ตรงเล็กไอ้ที่มันเป็นปุ่มวงกลมสีแดงอยู่ด้านซ้ายบนสุดแล้ว ถ้าคุณผู้ชมกดแล้ว แล้วคุณผู้ชมก็จะบันทึกอะครับ บันทึกการเล่นของคุณผู้ชมอะไรแบบนี้ครับ เนี่ยอย่างคุณผู้ชม อย่างคุณผู้ชมกดเข้าไปแล้วใช่ไหม แล้วคุณผู้ชมก็เริ่มเล่นได้เลย แล้วมันก็จะบันทึกบันทึกเกี่ยวกับการเล่นของคุณผู้ชมอะครับ เนี่ยครับ ผมกดให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วครับ เนี่ยครับ มันก็จะประมาณนี้ <laughs> ไม่รู้ว่ามาเสียง ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมแบบจะพอฟังได้หรือเปล่า หรือว่ารำคาญ หรือว่าอะไรยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> ผมก็เล่นโชว์ ผมก็เล่นโชว์ให้คุณผู้ชมได้ดู มันก็เสียงตัวโน้ต ของเปียนของแอป Piano เนี่ยมันก็เสียงประมาณนี้ครับ เสียงดนตรี มันมีให้กดอยู่สองแบบอะครับ ไอ้ตรงเล็กนะครับ ไอ้ตรงเล็กบันทึกวิดีโอการเล่นของ เสียง Piano เนี่ยมันมี คือมันหยุดตรงไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ลืมไปแล้วเนี่ย เมื่อเมื่อวานผมก็ทดลองเล่นดูนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ศึกษาในตัวแอป Piano อันนี้แบบจริงจังไง ผมเล่นแค่ผ่านๆ แล้วพอวันที่สองมาผมก็เลยมาอัดแอป Piano ให้ให้คุณผู้ชมได้ดูครับ เอ๊ะผมกดบันทึกแล้วนะ แล้วแล้วทำไมมัน มันไม่ขึ้นโชว์อะไรเลย อันนี้มันก็จะเป็นปรับขนาดของแป้นแป้น Piano ครับ ปรับขนาดของแป้น Piano ถ้าคุณผู้ชมถนัดแบบไหนคุณผู้ชมก็สามารถปรับได้ตรงปุ่มวงกลมสีฟ้านี่เลยครับ อันนี้มันเป็นเกี่ยวกับไอ้ที่ผม ไอ้ที่ผมพิมพ์เกี่ยวกับดอดอดอเนี่ย มันเป็นเสียงตัวโน้ตที่ผมเล่นเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับ ผมไอ้บันทึกไอ้ตรงเล็กอะครับ ผมบันทึกไอ้ตรงเล็ก แล้วก็พอพอบันทึกเสร็จแล้วมันก็มันมันก็จะมาอยู่ในหน้าเนี่ยครับ ไอเสียงดนตรีเสียง Piano ที่ผมเล่นไว้มันก็จะมันก็จะมาอยู่ในหน้าเนี่ยครับ ไอ record list rec record list เนี่ยครับ เนี่ยครับ มันจะมีอยู่สอง มันจะมีอยู่สองหัวข้อเนี่ยครับ ผมเล่นเอาไว้อยู่ประมาณสามสี่เพลงครับ แล้วทำไมมันไม่ไม่บันทึกต่อนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลบไอ เดี๋ยวผมจะลบของเก่าก่อนนะ เพราะว่าผมก็สงสัยว่า เอ๊ะ ผมกดเล็กแล้วทำไมมันไม่บันทึกเพลงใหม่ๆที่ผมเล่นต่ออะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวคุณผู้ชมรอรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมผมลบไอ้เพลงที่ผมเล่นไว้ เมื่อวานก่อน เอาละผมผมลบเรียบร้อยแล้ว ผมลบเพลง เสียง Piano เรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าผมจะบันทึกได้ใหม่ต่อหรือเปล่านะ เออทำไมมันไม่บันทึกวะ เมื่อวานผมยังบันทึกได้อยู่เลย เดี๋ยวถ้าถ้าผมเข้าใจแล้ว ถ้าผมเข้าใจในการบันทึก เล็กวิดีโอแล้ว เดี๋ยวผมคลิปต่อไปนี้ผมจะมาแสดงให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตรงแอปแซกโซโฟนกันนะครับ แอปแซกโซโฟน มันก็จะเป็นตัวโน้ตโดเรมีฟาซอลลาทีโด โดเรมีฟาซอลลาทีโดอะไรแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ แอปแอป ไออะไรวะ ไอ ไอแซกโซโฟนเนี่ยครับ เสียงนี่แสบแก้วหูมากเลยครับคุณผู้ชม <laughs> เสียงเสียงแซกโซโฟนนี่แสบแก้วหูมากเลย กว่าผมกว่าผมจะไล่หมดทุกตัวโน้ตเนี่ย ไล่เสียงต่ำไปหาเสียงสูง <laughs> สูงไปหาเสียงต่ำเนี่ยโอ้โหแบบเสียงแซกโซโฟนนี่แสบแก้วหูมากเลย <laughs> ผมก็อันนี้มันก็สามารถมันก็ใช้ไอ้ไอ้แซกโซโฟนอันนี้แบบว่าแต่ง แต่งแบบเสียงดนตรีในแบบฉบับของคุณผู้ชมได้นะครับ แต่ว่า ถ้าแต่งดีๆมันก็ไม่น่าจะแสบแก้วหูนะ โอ้ไม่ไหวคุณผู้ชม <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวแสบแก้วหูชิบเป่งเลย เดี๋ยวผมจะเข้าไปตรงแอปแอป กีตาร์นะ แอปกีตาร์มันก็ มันก็จะมีคอร์ดมาให้เรา อยู่แล้วครับคุณผู้ชม ผมจะเล่นคอร์ด อี เอ็ม ก่อนนะ เล่นคอร์ด E minor ครับ แล้วก็ D minor ครับ คอร์ดมันมีทั้งหมดอยู่แปดคอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปหมดทุกครบทุกคอร์ดเลยนะครับ อันนี้คอร์ด B minor ครับ อันนี้คอร์ด A minor ครับ อันนี้คอร์ด C minor ครับ เฮ้ย อันนี้คอร์ด C ครับ คอร์ด C ธรรมดาครับ อันนี้คอร์ด E ธรรมดาครับ คอร์ด E ธรรมดา แล้วก็ต่อไปก็คอร์ด F ครับ แล้วก็คอร์ด G ครับ คอร์ด G ธรรมดาครับ นะครับ มันก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชม เอาละครับ คลิปนี้ผมก็มาเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับแอปไอ แอปแบบว่า แบบยังไงครับแบบ แบบว่าเล่นแบบเสียงดนตรีมันก็มีอยู่ หลายหลายหลายลูกเล่นเลยครับ แบบมีทั้ง Piano มีทั้งกีตาร์มีทั้งกลอง มีทั้งแอปแอปเอ้ยไม่ใช่แอป มันมีทั้งแซกโซโฟนอะไรแบบนี้ครับ แซกโซโฟนกลองกีตาร์ Piano คุณผู้ชมก็สามารถ สามารถแบบว่าเล่นได้ คุณผู้ชมชอบ อันไหนคุณผู้ชมก็สามารถเลือกเล่นได้เลยครับ แต่โดยส่วนตัวผมอะมันผมชอบแอป Piano ผมชอบ Piano มากกว่านะ ผมชอบไอ้ตรงไอ้ ไอ้ลูกเล่นไอ้ตรง Piano มากกว่า คือมันแบบ คือมันแบบเสียงเสียงมันสบายหูดีครับ ไอ้ตรง ไอ้ตรง Piano keyboard อะไรตรงช่องหลายๆช่องอะครับ ไอ้เสียง Piano มันสบายหู สบายหูกว่า กว่าอะไรกว่าแซกโซโฟนไอ้กีตาร์เนี่ยมันก็เสียงมันก็พอนะ ถ้าเราเล่นแบบถูกคีย์ถูกตัวโน้ตถูก ถ้าเราเล่นแบบเสียงต่ำเสียงกลางเสียงสูงแบบ เล่นได้ถูกจังหวะอะไรแบบเนี้ย มันก็มันก็จะไพเราะครับ ต้องฝึกบ่อยๆครับ ต้องต้องฝึกเล่นเกี่ยวกับ ถ้า จะทำเสียงกีตาร์ให้มันเพราะๆคุณผู้ชมก็ต้องใช้เวลาฝึกเล่นนะครับ แล้วคุณผู้ชมก็สามารถแบบว่าทำเสียงดนตรีใน ในกีตาร์นี้แบบว่าให้ให้มันเพราะเพราะได้อะไรแบบนี้ครับ Piano ก็เหมือนกันครับ Piano แบบถ้าคุณผู้ชมแบบใช้เวลาฝึกเล่นกับมันบ่อยๆคุณผู้ชมก็สามารถจะเอาเสียง Piano ไปสร้างดนตรีในแบบฉบับของ คุณผู้ชมได้เลยครับ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็มาเล่น แอป Piano แอป Piano keyboard Play Music ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ถ้าถ้าคุณผู้ชมสนใจ คุณผู้ชมก็หาโหลด คุณผู้ชมก็หาโหลดได้ทาง Google Play Store เลยครับ มันจะชื่อแอปไอ Piano Keyboard Play Music ก็ตามชื่อนี้เลยครับคุณผู้ชมมันก็จะมีอยู่หลายแอปนะครับ ใน Google Play Store มันก็จะมีอยู่หลายแอป แอปคล้ายๆแอปนี้มันก็คุณผู้ชมก็สามารถเลือกเล่นได้ตามใจชอบเลยครับ เอาละครับคลิปนี้ผมก็มาเล่นแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ